สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over นะครับ เพื่อนๆคงรู้จากปกคลิปแล้วนะครับว่าผมจะมาเปิดกล่องอะไรนะ ผมมีความสงสัยใคร่รู้ในกล่องนี้มากเลยนะครับ แพ็คเติบโตเบบี้สูงเนี่ย เขาบอกว่าจะได้แบบเรียนอัจฉริยะนะครับ แล้วก็หนังสือ skill สูง หนังสือ skill สูงนี่น่าจะเป็นพวกเพิ่ม status ใช่ไหมแต่แบบเรียนอัจฉริยะเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูแล้วกัน 99 กล่องนะครับโอเคซื้อมาเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่คือ skill ที่ผมเปิดได้นะครับ ผมเปิดหา skill ให้น้องหมานะ แต่มันก็ยังไม่ได้ skill ที่ต้องการอยู่ดีนะครับ โอเค ลองเปิดอันนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวผมเคลียร์กระเป๋าไม่ต้อง โอเค เริ่มเลยนะครับ step เดิมนะครับ แล้วก็ทีละใบ 9 ครั้งนะครับ แล้วก็ทีละ 10 ใบครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เริ่ม เปิดมา1เป็น100นะครับ ยาฟ้า ผง โอ้ ผงม่วงเลยเหรอ ตาศูนย์ ยาม่วง ยาฟ้านะครับ ผงม่วง ยาม่วง ราคามา 5 อันนะครับ โอเค เรามาเปิด 10 อันกันเลย ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยอะกล่องเนี้ย พัมเข้าไป ปั๊บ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 ได้อะไรบ้างวะ ได้ตานักวิจัยมานะครับ 1 อัน คือผมไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไร ผมเลยไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ว่ามันจะได้อะไร ตาวิจัยโก 5,000 ขาดทุนนะครับ โก 5,000 ขาดทุน <laughs> พอพูดว่าอะไรขาดทุนก็มา โจ 10,000 ว่ะ เอาว่ะ 500,000 ผงม่วง ตานักวิจัย เฮ้ย ตานักวิจัยนี่คุ้มมากเลยอะ ถ้าได้ตานักวิจัยเยอะๆเนี่ย silver <laughs> ฮะ ทำไม skill class baby คูณ 1 ทำไมขึ้นประกาศรางวัลใหญ่อะ มันแค่ skill class ปะ 5,000 หนังสือแพ็ค skill สูง ฮะ เดี๋ยว ข้างในนี้มีอันนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย skill สูงเลือกได้ เป็น skill อะไรอ่ะ เป็น skill ของเด็กใช่ไหมเฮ้ย เป็น skill ของอสูรนี่ อ๋อ ไม่ใช่เป็น skill ของเด็ก เมื่อเลือกจะได้รับหนังสือกายภาพเวทมนต์เอาตัวรอด อ๋อ เป็น skill ของอสูร เดี๋ยวผมกดใช้ให้ดู อ๋อ ในนี้ก็จะมี มีเงามาร มีสังหารสูง อย่า ได้ของดีแล้วกู ได้ของดีแล้ว เล่มละ 500,000 ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้ว ต่อไป ทีละกล่องนี่แหละ ของดี เฮ้ย กล่องนี้เจ๋งว่ะ ตรงอุ้ยไม่คิดว่าจะได้อะน่ะ ของดีเลยอะ เฮ้ยแนะนำให้เปิดกล่องนี้นะครับของดีของดี10กล่องกันมา ลุย ประกาศชื่อประกาศชื่อ skill คลาส baby แล้วก็อะไรเนี่ย หนังสือ baby ทั่วไป1เล่มสมบัติ10ชิ้นนี่อยากได้อันเนี้ย สัก10-20อันได้ไหม <laughs> โลภมากสัสๆโอเคต่อ ยาฟ้ายาม่วงตานักวิจัยออกดีนะครับ เฮ้ยกล่องดีเลยเนี่ยกล่องเนี้ย ค่อนข้างไม่เกลือนะตั้งแต่ พอเปิดมาเนี่ย ไม่เกลือเลยนะ จะเกลือตรงโกกับ silver เนี่ยครับ10กล่อง10กล่องต่อ10กล่องต่อ เฮ้ยไม่เกลือกล่องเนี้ยปั๊บปั๊บปั๊บประกาศชื่อ อยากได้เนี้ยอยากได้ skill เลือกได้อะ มาทิ้งทวนกัน10กล่องสุดท้ายนะครับ ไปเฮ้ยประกาศชื่อไปทีนึงไม่สนใจเราจะเอา skill เลือกได้ กล่อง rune คูณ10ปัด มันต้องให้กูกดครบ10อันเลยใช่ไหม ต่อ 3 2 1โอ้นึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์เฮ้ยเราได้มาแล้ว กล่อง skill เลือกได้หวานเพื่อน เฮ้ย สังหาเล่มเท่าไหร่ดีกว่าเอางี้ดีกว่า สังหาเล่มเท่าไหร่ดีกว่าเอางี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ผมซื้อไว้นะครับเป็น หนังสือให้น้องหมานะพลังอสูรยอดนะครับโฟกัสยอดนี่ก็จะซื้ออยู่นะครับ นี่ถูกสุด500,000เลยเห็นไหม เหลือขาดอีก100,000นะครับจะจองไว้ก่อนนะ ส่วน skill เนี้ย skill ที่เลือกได้เนี่ยผมคิดดูว่าผมจะเอาไปขายเป็นสังหารสูงดีไหม สังหารสูงต้องขายที่เท่าไหร่เอ่ยสังหารสูง ขายที่เท่าไหร่เอ่ยถ้าเป็น skill แบบโฟกัสพลังอสูร M damage สูงนี้จะอยู่ที่500,000นะครับส่วนสังหารสูงเนี่ย ต้องดูอีกทีนึงว่าขายที่เท่าไหร่ เพราะไม่ได้ดูมานานแล้วเพราะ อสูรที่ผมใช้มันก็มีสังหารติดตัว สังหารสูงอยู่ไหน อยู่ไหนอะสังหารสูงนี่สังหารสูง500,000เองเหรอ5-6 แสนเองครับ มันก็ไม่น้อยอะแต่มันก็มีคนขายอยู่แล้วไง เอาไงดีวะ ค่อยว่ากันนะเขาว่าจะทำยังไง <laughs> โอเคจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ กล่องเบบี้นะครับ สูง สำหรับกล่อง เติบโตเบบี้สูงนะครับ เราก็รู้กันมาแล้วว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมก็เปิดให้เพื่อนดูนะเผื่อเพื่อนไม่รู้เหมือนผมไง เพื่อนอยากรู้เหมือนผมนะครับว่าในกล่องข้างในว่ากล่องข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ไม่อยากลงทุนเองนะครับเสียตังค์เยอะนะครับถ้ามันไม่มีของที่น่าสนใจเนี่ย นี่ก็เป็น rate ออกนะครับซึ่งผมอ่าน rate ออกแล้วเว้ยมันมีกรอบอวตารไอเทมอัปเดตเบบี้อัปเดตตัวละครอัปเดตอสูรซึ่งมันแบบกว้างมากอะ่ะ ผมก็เลยแบบลองเปิดดูดีกว่าว่ะ <laughs> โอเค คราวนี้เราก็รู้แล้วว่ามัน เจ๋ง เป็นกล่องที่คุ้มมากเมื่อกี้เปิดไปเท่าไหร่ 6,000 เพชรหรอ โดยประมาณ 6,000 เพชรโดยประมาณนะ ที่ได้ก็มีเป็นร้อยนะครับ8 ใบนะครับ รูน10 ชิ้น สมบัติ10 ชิ้นนะครับ skill เลือกได้1เล่มนะครับ skill คลาสเบบี้แบบสุ่มคลาสนะครับแต่ว่าเลือกได้นะจะเอาเล่มไหนอีก4เล่มนะครับแล้วก็ skill เบบี้ทั่วไป1เล่มนะครับ แล้วก็มีอันนี้ ผงสีม่วงนะครับ9ผง แล้วก็ยังมีตาวิจัย6ตรา แล้วก็มียาม่วงยาฟ้า ยาทองไหมยาม่วงยาฟ้าเฉยๆอย่างเรามา10 20นะครับ โอเคผมจะเปิดตาวิจัยให้เพื่อนดูดีกว่า ตาวิจัยผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นม่วงนะครับผมจะมาเปิดนี่เลยทีละใบ เอารีเจนมาโชว์ดิขั้นสูง อยากได้ม่วงเปิดอันนี้คือต้องได้ม่วงแล้วอ่ะ หายนานนานรีเจนชัวร์ๆรอบเนี้ย จิตมั่นเอพิก โห อะไร หลุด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  โอเคเรากลับมาแล้วกดต่อ เขตแดนสูง เปิดต่อไป ต้านทานเวทสูงเอาต้านทานเวทระดับ รีเจนมาป้องกันสูง อันสุดท้าย กักเก็บวิญญาณ เกลือ เกลือ เกลือมากๆ โอ้เกลือมากๆโอเคเอามาอัพให้หมด โอเคนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ น้องหมาเนี่ยใกล้ติดตามไปแล้วน้องหมาตอนนี้ เหลือเรื่อง skill นะครับกำลังหาซื้อมายัดอยู่นะครับ มันก็ยัดยากพอสมควรนั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีโมไซค์ด้วยโมไซค์นะครับโมไซค์สีส้มเดี๋ยวผมจะเอามาให้ได้แหละเพื่อนๆรอดูแล้วกันผมอาจจะไม่ทำคลิปนะครับ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย